สวัสดีทุกคนที่ รับชมอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเกิดมันจะเปิดคลิปนาน แบบเกิดนะยังไงไม่รู้ว่ามันสวัสดีทุกคนนะครับโอเค ห่างหายกันไปเนิ่นนานสำหรับ ช่องเรา ไม่ได้ตัดไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลยส่วนมากก็จะไปอยู่ใน stream อย่างเดียวครับมีวันศุกร์ ครับก็ อันนั้นก็ส่วนของ stream นะครับ อันนี้มาส่วนของคลิปไม่ได้ทำมานานมากเลยเราไม่ได้อัปเดต รูปของเรามานานมากเลยสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับสำหรับการกลับมาของผมนะครับ สวัสดีนะครับเดี๋ยวเพิ่งยิงเดี๋ยวเสียงมันดังโอเค ก็ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Ready or Not เราจะมาเล่นแบบโซโล่ นะครับ การเป็นหน่วยสวัสด ไม่พูดอะไรเยอะไปเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อน แบบแรก ไปซ้อมก่อน วันนี้ปืนที่ใช้นะครับจะเป็นปืนชื่ออะไรวะ ปืนที่ผมใช้นะจะเป็นARN 18แล้วก็ปืนพกจะเป็น M45A1 นะครับ แล้วก็สำรองแฟลชแล้วก็ C2 นะครับเอาไว้ระเบิดดูแล้วก็ส่อง โอเค มา ซ้อมก่อน ทุกคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันดีอยู่แล้ว ครับ คนน่าจะรู้จักเกมนี้กันดีอยู่แล้ว ต้องพูดอะไรเยอะว่ามันเกมเกี่ยวกับอะไร นี่ไม่หนึ่งนะครับ เราพีคอย่างนี้ ถ้ามันอยู่อย่างนั้นน่าจะยิงได้ ตรงนี้ไม่ตัวหนึ่ง ไม่ผิดพลาดอะไรอย่าว่ากันนะตรงนี้มีตัวหนึ่งครับ เราจะทำการ <laughs> แบต ยัดประตูไป เช็คขวาเช็คซ้าย จะมีต้องรอบคอบนะครับเดี๋ยวนี่ฟรีทู แบตยาว อ๋อ โดนตัวเอง เอาไป โดนตัวเองเฉยเลย เกมกระสุนหมด ไปตัวหนึ่ง กระสุนหมดเคลียร์ให้เรียบร้อยเข้าประตู ตรงนี้มีตัวหนึ่งซ้ายมีขวาไม่มี วางไป มันใกล้ประตูนะ ห้องนี้ มีตัวประกัน จับไว้ เราจะทำการ คลิกประตูแล้วก็แฟลชเข้า ปุ๊บ ยิง สวยครับไม่โดนตัวประกัน ร้อยไป เข้าสู่ ไอ้นี่จริงกันเลยดีกว่าภารกิจโอเค
Copy that. Falling in.
ก็เด
TOC to element.
บลมี
Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are clear to proceed with the mission.
ข้างล่าง ไม่มีอะไร ตัวอีกทีมหนึ่งอยู่ คน หนึ่งสองสาม คนทำไมไม่ขึ้นมาช่วยกันนะ ไม่ทีมเราเล่น โอเคแสดงว่ามีทางไปทางเดียวก็คือทางนี้ ตรงนี้ไม่มีใคร เราจะทำการ แจก
Provide cover.
ทีมนะครับ
Roger that.
เตรียมรับประตู โอ เค
Door is unlocked.
ดอร็อก
Through the door and clear.
Yeah, copy that.
ครับ
On the move!
เดี๋ยว
Low light deployed.
โอ้แบบตาเลย มีคนถือปืน
Open, bang, and clear.
Yeah, copy that.
Copy that.
เราจะแฟดเข้าไป
Open and unlocked.
Readying flashbang, boss.
เมื่อกี้ลืมเช็คระเบิด Let's go.
All right, light stick out.
Drop the gun! Don't make me shoot you! Don't make me shoot!
Gun down now!
Hands up, do it now. Hands up above your head.
Hands in the air!
Hands up.
Down, put your hands up!
Go fuck yourself.
Hands up.
This is the
Hands up. Do it
เฮ้ย
police!
now.
Down.
Hands
Down on your knees.
Put your hands where I can see them.
Get down. I want to see hands.
Restrain targets.
ส่งเพื่อนไประมัดก่อน
Hands up. Drop to your knees.
อะไรเนี่ย โอเครีบมัด ไป
Police, hands up.
go
Roger.
ด้วย
Trailers inbound.
Down on your knees.
Make them secure.
go
Hands up, do it now.
Contact is restrained.
Notifying trailers.
Make him secure.
เราจะไปลิฟต์อาวุธตัวนั้นก่อน
Suspect DOA.
Cuffed and secure.
ห้อง
This is TOC. Affirmative, entry team.
Hands up, do it now. Hands up. Get down, I want to see hands.
Make him secure.
Get down, I want to see hands.
Drop it.
ตัว
Drop your weapon.
เดี๋ยวห้องครับ
Get your hands up.
Hands up, do it now. Hands up, do it now. Hands up, do it now.
โอเครีบเคลียร์อันนี้ทีมแตกมากเรียกบอทมันก็จะอย่างเงี้ยแหละบอทมาเจอคนแล้วมันวิ่งเข้าเลย
Trailers incoming.
On my six.
Copy that. Falling in.
บอทมันเจอคนแล้วมันวิ่งเข้าเลย
Drop your weapon. I said now.
Stay quiet.
ไป
This isn't good.
Put the gun down now!
Drop your weapon. I said now.
Drop it! Don't make me shoot!
Standing by for transportation.
TOC to entry team. Roger that. Trailers en route.
เจอตรงไหนอะซ้ายมีคน
One person looks to be unarmed.
Police, hands up.
Suspect in sight.
Police, get down.
Make him secure.
สอง cover
Done. Zipped up and ready to go. Yeah. Tell it to the judge.
This is TOC. Copy entry team notifying trailers.
Civilian is down but breathing. Notify EMTs.
คนบาดเจ็บตรงนี้
This is TOC.
ห้องนี้อย่าเพิ่งทีละห้อง ตรงนั้นยังไม่เคลียร์ เราต้องทำทีละห้องอย่าเพิ่งผีพาม
On my six.
Ama.
On your six.
คือโซโล่แบบนี้นะต้องเข้าใจนะไม่พลาดยึดอาวุธก่อน เดี๋ยวมันจะมีคนมาเก็บ
Police, get down.
TOC to entry team.
มีคนพูดจากห้องนี้
TOC copies all. Proceed with your mission.
คนไม่ต้องแฟดโอเคไม่มีการระเบิด
Move in and clear it.
All right, copy that. Look at that. It's open.
เราต้องใช้บอทให้เป็นประโยชน์นะ
Hands up now.
บอทมันจะมี reflex
Hands up, do it now.
Help us.
โอเคสองห้องนี้ทะลุกัน รู้เรื่อง
All right, let's stick out.
Civilian cuffed and ready for trailers.
ห้องนี้เคลียร์
TOC reporting. Great work, entry team.
Ball in.
Roger.
Keep it up.
I'm coming to you.
นี่เคลียร์
Fall in.
Roger, coming to you.
ซ้ายนี่เช็คขวาซ้ายขวาอะไรไปเนี่ย เช็คตรงนี้ก่อน ปึ๊บ มีอะไร เป็นทางออก โอเคข้ามไป
On my six.
ตามมา
Roger, I'm coming to you.
นี่คือห้องกลาง แล้วห้องนี้คือห้อง คนบาดใช่ไหมเรา บอกว่าข้ามไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเคลียร์ห้องนี้ กัน
Through the door and clear.
All right, copy that.
Let's go. ล็อก
Moving up.
ยืดไว้ ตรงนั้นทางตัน Let's go.
All right, light stick out, sir.
มีอาวุธปืนเต็มเลย นี่ยึดได้
Collecting evidence.
ไป
As a terrorist group referring to themselves as the Left Behind. Open.
ข้าวทีวี ตรงนี้ คนตกใจตรงนั้นคนหนึ่ง เคลียร์ตรงนี้ก่อน
Fall in.
ตามมา
Coming to you, sir.
โอเคห้องน้ำเคลียร์ เดี๋ยวห้องนี้มีคนหนึ่งคน เช็คกับระเบิดไม่มีเคลียร์ โอเค
Open and clear.
อ้อ
Yeah, copy that.
ล็อกเหมือนเดิม
Moving up.
Unarmed contact. Hands up.
Get down and put your hands up!
One.
Police, get
ยิงอะไรกันนะ
One. Drop.
เฮ้ย
Hands up.
ยิงอะไรกัน
Entry team.
ตกใจ
Copy, entry team. Proceed with mission.
มาไป
Let go of me. Just let go. All right, light stick out.
Civilian standing by for trailers.
กอดยึดอาวุธ
TOC to entry team.
เนี่ย
Roger that. Trailers en route.
บอร์ดเกมนี้โหดมาก เช็คตู ไม่มีเดี๋ยว
Cover me.
Copy. We're moving out now.
เอาให้ cover ไป ห้องนี้เคลียร์ ห้องเพลง
Fall in behind me.
You've got point.
กลับมา ห้ามเคลียร์ ตู้เปิด สว่างปิด Night Vision นะ เปิดไม่มี ซ้ายเดี๋ยวขวาเคลียร์
Hands up, do it now. Hands up, do it now.
Hands where I can see them.
Put your hands up. Hands up, do it now.
Up.
This is protocol.
This isn't good.
Civilian cuffed and ready for trailers.
TOC to high ground. Copy that, entry team.
นี่ประชาชนหรืออะไรวะเนี่ยทำไมโดนยิงอ่ะ แล้วปืนอ่ะ ลูกหลงเหรอ มันน่าจะโดนกระจกแน่เลย โอเคไม่เป็นไร บอทมันก็ต้องมีผิดพลาด ฮัลโหล เฮ้ย หลบ
Fall in behind me.
หลบ
You've got point.
เออ อะไร โอเค ทำทีมต่อ go นี่คือทะลุอีกฝั่งที่ประตูโดนบล็อกมีกับระเบิดอยู่ บล็อก อ่ะได้แล้ว
Disarming trap.
ครับ Open and clear.
Open the door. Clear it.
Copy that.
รออีกฝั่งไว้
One person looks to be unarmed.
ขวาไม่มี
Get down.
นี่มีคน
Light stick away.
Move and clear ห้องนี้เร็วด่วนประตูมันปิดอยู่
Roger Get down and show me your hands.
Get down now.
This is the police. Hands up.
Down on your knees. Hands up.
Up.
Above your hands up. Above your
Restrain TOC. Make him secure.
Light stick out.
TOC to entry team.
จิรวุฒิ
Copy that, entry team.
เดิม
Notifying trailers.
This one's secure.
Chem light out.
Civilian restrained. Ready for pickup.
ห้องน้ำเคลียร์
Secured. Ready
เคลียร์จริงไหมเช็ค
Trailers inbound.
เดี๋ยว น่าจะทะลุนะ ใช่ทะลุ เข้ามาเช็ค ซ้ายขวาเคลียร์ โอเคห้องนี้เคลียร์ อ๋อ ภารกิจยังเหลืออีก3ภารกิจ มีประชาชนอยู่ตรงนี้เปิดไป ไม่ต้องเปิดเลย หยิบเลย
Get down. I want to see hands.
Civilian contact.
Police, hands up.
Hands up!
I'm out, okay? I give up.
Hands up.
Fall in behind me.
แป๊บนึงนะผมลก
Sir, right behind you.
มัดลกอย่าลกมัด
Cuffs are too tight.
เนี่ยรายงาน
Civilian cuffed and ready for trailers.
TOC to entry team.
Provide support on me.
Right behind you.
Great work, entry team. Keep it up.
เราจะทำการ
Civilian in sight.
เข้าไป
Deploying chem light.
Down on your knees.
Civilian contact.
Down on your knees. Police, hands up.
อย่ายกปืนขึ้นมานะ
Down on your knees.
Get away from me.
Down on your knees.
Make him secure.
มัด
Put your hands up.
Complying, sir.
Here. Hands up. Down on your knees.
ยกปืน
Secured and ready for trailers.
ร้อย
Calm down.
It's nothing personal, man.
เมื่อกี้ กำลังใจนี่
I just want to go home.
ภารกิจ เสร็จ
Police, hands up.
Roger that. Trailers en route.
กำลังจะมัดมันควักปืนสวน
Hands up. Do it now.
คนบาดเจ็บ
Civilian is alive, but unresponsive.
ตรงนี้รายงาน
TOC reporting.
ตรงนี้ทะลุนู้นโอเคมัดแล้วแป๊บหนึ่งมาเบียดอะไรนะฝั่ง cover
Cover me.
Suspect DOA.
Need to get into position.
TOC to element.
ต้องการยึดปืน
Affirmative, entry team.
ปืนตัวนี้หายไปไหนปืนมันหายไปไหนอะฮัลโหลปืนมันหายไปไหนปืนมันหายไปไหนอะปืนมันหายไปไหนปืนมันหายไปไหนเดี๋ยวเฮ้ยมันแบกได้แล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยฮะงงคืออะไรอ่ะอันนี้คือโดคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่มมาใหม่เหรอเฮ้ยมันเพิ่มมาใหม่เหรอแบกคนที่เรามัดไว้ได้เอ้า
Get down. I want to see hands.
หรือมันเป็นภารกิจใช่ภารกิจอีกอันหนึ่งมันนี่ไงยกได้ <laughs>
Move in and clear it.
เกมมันเพิ่มมาใหม่มูฟวิ่งหนึ่งถูกใจอยู่ๆยก ขึ้นมาเฉยเลยโอเค
On the move.
let's go เนี่ย sniper ภารกิจ
Collecting evidence.
โอเคเคลียร์ภารกิจ
Light stick away.
ยังไม่เคลียร์เหลืออีกหนึ่งภารกิจ ถ้าจะยังคนไม่ครบ แป๊บหนึ่งนะ ระเบิดไม่มี เคลียร์
Through the door and clear.
Roger that.
Copy that.
งงเลยแบกได้เฉย
Locked. Orders?
ล็อก ทำการเตะและเคลียร์
Go, go.
Let's knock this sucker.
Roger that.
Moving up.
All right, light stick out, sir.
นะ เดี๋ยวกูจะบัง ห้องนี้คือทะลุกัน มันยังเหลืออยู่อ่ะ เนี่ย ยังเหลือที่เราต้อง เปลี่ยนอ่ะมันต้องหาประชาชนให้ครบประชาชนยังเหลืออยู่ งั้นภารกิจเรายังไม่จบ
Move in and clear it.
All right, copy that.
Open and unlocked. Check your cover!
ทางนี้คือทางที่เรามาหรือเปล่าวะ เริ่มงงละนี่ทางนี้คือทางที่เรามา ปึ๊บ เราไปทางซ้าย เหลือห้องนี้ดีนะ
Glow light deployed.
Open the door. Clear it.
ประชาชนเหรอวะ
Breaching!
นี่ห้องนี้ทะลุห้องกลางใช่ไหม เอ้า น่าจะขาดคนเดียวนะถ้าหายากแบบเนี้ย อ๋อนี่อยู่นี่ อยู่นี่
Open and clear.
เฮ้ย เดี๋ยว
Roger that, sir.
Copy that. Locked. Orders?
พัดกัน
Shoot the lock, then clear.
เคลียร์
All right, copy that.
Breaching!
Get down and show me your damn hands!
Make them secure.
ท้ายปะ
Hands up!
Contact is restrained.
ใส่เสื้อ อ๋อห้องนี้มาเคลียร์แต่ไม่ครบเดี๋ยวห้องนี้
Just doing my job, sir.
โอเค เรียบร้อยเสร็จโชว์ภารกิจกด
TOC to high ground.
อัพ ไป
Copy that. Put 'em on safe for the tag. Great job.
ร้อย สิ้น24 นาที เดี๋ยวเวลาหานั่นแหละ เกรดเอสุดยอด very good โอ้ยเสียเวลาตรงหาเนี่ยเมื่อกี้ โอเค ภารกิจนี้เสร็จสิ้น Ready or Not ภารกิจเดียวนะเนี่ย ล่อไปครึ่งชั่วโมงโอเค ไป เจอกันภารกิจหน้า part หน้าเลยโอเคไปบ๊ายบาย วู้